ควาเทียบเคียงเรื่องกิเลสกับเราก็าเทียบเหมือนกับแม่เนื้อกับนายทานแม่เนื้อหากินเสินแล้วนายทานยิงเอายิงออกยิงจนกระทั่งแม่เนื้อตายแม่เนื้อเองยังไม่มีโอกาสที่จะทราบว่า,าใครเป็นคนยิง ใครเป็นคุณทำลายตัวเพราะไม่มองเห็นในการเห็นแต่ยิงตั้งมาก็ถูกแล้วตายตัวที่เห็นก็คือตัวที่เจ็บยังมากแค่เห็นสติปัญญาที่เจ็บเลยนั่นไม่มีเราก็ถูกแต่ กิเลสยิงเอาให้เกิดความทุกข์ความทรมานทางร่างกายและจิตใจแต่พาออย่างยิ่งก็คือจิตถูกกิเลสยิงเอายิงเอาน,เนรับแต่ความทุกข์กความทรมานแต่ไม่ทราบว่าสาเหตุที่เกิดความทุกข์ขึ้นมานี้เป็นมาจากอะไรเป็นมาจากลูกศรของกิเลสหาจึงต้องเรียนวิชา เรื่องของกิเลสเรื่องของตัวให้ทันกันทันในช่วงใดหรือในระยะใดในขั้นใดก็พอแก้ไขหรือถอดถอนกันได้ในขั้นนั้นท่านที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่รู้ก็ต้องยอมให้เขายินไปก่อนเรื่อยๆก็ค่อยแก้ไขมันไปเรื่อยๆ วิชาที่เรียนเพื่อจะรู้เรื่องของกิเลสนี้ก่นมีหลายประเภทที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเฉพาะผู้ปฏิบัติเพื่อความรู้จริงเห็นจริงจริง,รงแต่สอนเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาอันนี้เป็นอาวุธที่ทันสมัยหรือเป็นเครื่องแก้ที่ทันสมัยที่จะปราบกิเลสตัวทําลายสัตว์โลก ให้ับความทุกข์ความลำบากเรียนว่าตาเกิดในวัฏสงสารไม่แล้วไม่เหล่าสักทีและไม่มีต้นมีกายถ้ามันมีเครื่องแก้แล้วก็เป็นอันว่าอนันตการหาเรื่องเวลาไม่ได้การแก้จิงใดการเรียนรู้เรื่องใดก็ตามก็ไม่ยากไม่ลำบากเหมือนการเรียนในรู้เรื่องของตัวเอง พราเราถือสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวของเรามาหนมนานดีหรือชั่วความคิดการกระทําคําพูดที่แสดงออกมาจากตัวเราเราถือว่าเป็นเราเป็นของเราท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องว่าเรียนเรื่องตัวเราเรื่องโง่เรื่องฉลาดเรื่องดีเรื่องชั่วมีอยู่กับตัวของเราด้วยกันแต่ข้อย่างยิ่งเวลานี้เราเรียนเรื่องจิตเนี่เฉพาะเรื่องของเราแท้ๆคือเรื่องของจิต จิตมันแสดงอาการแงงอนต่างๆเมืน้นๆตั้งแต่กลมายาของพิเร<ม>ที่พาให้แสดงตรงนั้นตามธรมรมดาของกิตแ้วจะมีตั้งแต่ความรู้ล้วนๆแสดงอาการพลิกแปลงเปล่ยแปลงไปต่างๆในแง่ดีแง่ร้ายอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงออกจากจิตและมีอันหนึ่งเป็นเครื่องหนุนเป็นเครื่องผลักดันออกมาให้คิดให้รุง ให้พูดให้ทำเช่นนั้นทานผู้ตั้งหน้าปฏิบัติจริงๆเช่นนักบ,บวชมีเวลาตัวเฉพาะกับงานอันเดียวเขารู้สึกว่าสะดวกมากกว่าคารวาสีพอสมควรอย่างนี้หากจะตั้งหน้าตั้งตารปพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัดจริงๆตามหน้าที่ของตนและเพศของตนซึ่งบอกไว้แล้วว่าเพศนักบ,บวช แต่ไม,ม่ไม่ว่าใครมันก็พ้นอำนาจของความขี้เกียจอ่อนแอไปไม่ได้อแนวรบไปแล้วยังไปนอนหลับครอรอ,อยู่ในแนวรบขี้เหลสกมันยิงเอายิงเอามีจํานวงมากอทธเ้าท่านถังสอนให้มีความตื่นเมื่อตื่นตัวมีความขยันหมั่นเพียรสถานที่ใดที่จะเป็นเครื่องดักชันดานกีเหลสกซึ่งถือว่าเป็นตน ก็สอนให้ไปอยู่สถานที่เช่นนั้นนี่ได้เคยเห็นผลมาตามกําลังประจักษ์ใจด้วยอยู่ในที่ธรรมดากับครูกรับอาจารย์เพื่อนฝูงความรู้สึกเป็นอย่างหนึ่งความขี้เกียจขี้ค้านก็รู้สึกว่าเด่นแทนที่ธรรมะจะเด่นกลับเป็นความขี้เกียจกลับเป็นเรื่องของกิเลสมันเด่นแต่พอแยกตัวออกจากเพื่อนฝูงหรือครูาอาจารย์แล้ว ความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานที่และความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปว่าไม่ใช่อยู่กับเพื่อนผูงไม่ใช่อยู่ในสถานที่เช่นนั้นมีเป็นสถานที่อันหนึ่งต่างหากและมีความรู้สึกแปลกขึ้นมาส่วนมากก็เป็นความระมัดระวังตัวพอเราไปหาที่ระวังตัวไม่ไปหาที่นอนใจคือหาที่ตั้งใจระวังตัวมีสติกลางวันก็มีสติ เพราะความกลัวสิ่งแวดล,ล,ล้อมมันบังคับอยู่ตลอดเวลาในที่บางแห่งห่างจากหมู่บ้านทั้งเจ็ดแปดกิโลก็มีแล้วในป่านในเขาด้วยที่เช่นนั้นถ้าเราไม่ออกมาเกี่ยวกับหมู่บ้านเช่นมาบินทาบาทก็ไม่มีวันที่จะพบจะเจอคนเลยเพราะอยู่ในป่าในเขาและเป็นที่เฉพาะซึ่งไม่ใช่เป็นทําเลหากินของเขาเขาก็ไม่เข้าไปยุ่งของเราไปไป,ไปยุ่งเราแม้เขาจะผ่านไปเขาก็ไปที่อื่นไม่ไปเกี่ยวข้องกับเรา จึงไม่มองเห็นใครนอกจากเสียงสัตว์สถานที่ก็สงบเงียบเป็นที่น่ากลัวอยู่แล้วและมีน้ำท้ามสิ่งที่เราน่ากลัวก็แสดงออกมาเช่นเสียงเสือเป็นต้นร้องคำรามต่างๆตามภาษาของมันแหละนิสัยของคนามันมันก็ต้องเป็นไม่ว่าตว์แม้คนสิ่งที่น่ากลัวก็ต้องตัวหรือเมื่อความกลัวเกิดขึ้น เราไม่มีที่พึ่งเพราะเจตนาของเราเขาไปเพื่อพึ่งตนเองไม่ได้หวังจะพึ่งสาธตราอาวุธใดๆดทั้งสิ้นพึ่งอัดพึ่งทำพึ่งตัวเองด้วยอัดด้วยทำเป็นเครื่องมือหรือเป็นที่เกาะที่ยึดิีใจจริงหมุนตัวเข้ามาสู่ภายในจะเป็นกับตายก็ไม่หวังพึ่งอะไรทั้งนั้นแม้เสือจะเดินเข้ามากัดกินตัวเราในขณะนั้นก็ไม่ยอมที่จะไปคว้าเอา จัดอาวุธหรือเอาไม้เอาอะไรมาตกมาตีเป็นเครื่องต้านทานเรื่อเป็นการต่อสู้หรือป้องกันตัวเลยป,ปล่อยให้มันตามธรรมชาตินั้นเมื่อเป็นฉะนั้นก่อแสดงว่าไม่มีที่พึ่งใดแล้วสําหรับภายนอกทางด้านวัตถุนอกจากนามธรรมคือใจกับธรรมจะเป็นพุทโธธรรมโอสังโฆอะไรก็แล้วแต่ตามขั้นของจิตที่พิจารณาถ้าเป็นขั้นสูงยิ่งกว่านั้น ธรรมาพุโทโธธรมโสังโฆก็เ,เ,เปลี่ยนเข้าไปเป็นเรื่องของจิตโดยเฉพาะมีความรู้สึกอยู่กับตัวเองซึ่งเป็นพุโทโธอันหนึ่งเหมือนกันหรือเป็นธรรมอันอยู่ในนั้นไม่ยอมเผลอจิตที่มีสติจิตที่มีสิ่งแวดล้อมน่ากลัวเ้าเกี่ยวข้องย่อมเป็นจิตที่ตั้งตัวได้ดีเป็นจิตที่ธรรมะระวังความรรมะระวังเป็นเรื่องของสติ ละมัดระวังอันนี้ไม่ใช่ระมัดระวังเพื่อจะเพ่นหนีไปไหนระมัดระวังเพื่อรักษาจิตใจแม่เพื่อนคลาดออกจากหลักธรรมซึ่งจะทําให้เสียหลักไปได้จิตมุ่งหน้ามุ่งตาต่อทมเท่านั้นจะเป็นจะตายก็ไม่ต้องหมายป่าช้าคุณง่ายๆตายที่ไหนก็ยอมกันที่นั่นแต่ขณะที่จะตายก็ดีหรือไม่ตายก็ดีในขณะที่กลัวนั้นต้องให้มีทมอยู่ภายในาจิตใจเสมอ คือสติไม่เผลอจากทําที่ตนกำลังพิจารณาจิตใจเมื่อถูกสิ่งแวดล้อมบังคับอยู่เช่นนั้นก็เป็นเครื่องช่วยให้สงบตัวเขาได้เร็วหรือให้ได้หลักยึดอย่างรวดเร็วถึงกับสงบตัวเข้ารวมอยู่โดยเฉพาะเมื่อจิตรวมตัวเขาเป็นอันเดียวเป็นตัวของตัว ในขั้นนั้นแล้วความที่เคยหวาดกลัวต่างๆก็หายไปหมดนี่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการระมัดระวังและความกลัวเป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนให้เราประกอบความภาคเพียรด้วยสติด้วยความจริงใจเมื่อจิตสงบตัวเข้ามาเป็นตัวของตัวโดยไม่ไปคิดเกี่ยวข้องกับสิ่งใดแล้วอยู่ที่ไหนก็สบาย จะเดินจะนั่งจะนอนอยู่ใต้โลกตาตามต้มไม้ชายคาหรือที่ไหนไม่มีปัญหากับสิ่งต่างๆเพราะจะมาทํมันอย่างนั้นมาทําอย่างนี้เป็นความสะดวกสบายหาสุขเย็นใจนี่เพียงเท่านี้ก็เห็นผลของการอยู่ในสถานที่เราต้องการและเป็นไปตามความประสงค์ของเราแท้กลางวันก็ตามกลางคืนก็ตามคิดตั้งตัวอยู่เสมอไม่ละความเพียรก็แสดงว่า เป็นจิตบำรุงถูกจิตถูกบำรุงอยู่เสมอด้วยสติด้วยปัญญามีความเปลี่ยนเป็นเครื่องลุง่มหลังยั้ไม่หมายอะไรทั้งนั้นยต่งเลสเหมาะในเวลาขึ้นนั้นบางทีทําท่าจะเป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมาก็มีแต่ก็ทราบว่าทําท่าไม่ใช่เป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมาจริงๆคือสงบไปหมด ไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ความรู้ล้นล้วนความรู้ล้นล้วนนั่นกับเป็นความรู้ที่มีกิเลสอยู่นั่นแหละแต่เราไม่ทราบว่าความชินกิเลสเป็นยังไงได้ยินแต่ครูอาจารย์ท่านว่าความรู้ล้นล้วนเราก็เลยถือว่าความรู้ล้นล้วนนั้นปั้นความรู้ล้นล้วนเสร็จสางล้นล้วนขึ้นมาว่าเป็นผ aran น้อยองค์หนึ่งไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อแต่ความรู้เด่นทั้งกลางวันกลางคืน นั่นแหละสถานที่เช่นนั้นเป็นสถานที่รื่นหนึ่งจะไปไหนก็เป็นความอะไราเสียดายหรือว่าความเพียรจะไม่กา้าหนาเหมือนกับอยู่สถานที่เช่นที่นี้ทาให้มีความรื่นเริงบันเทิงการความเป็นอยู่ปูว่าอะไรทั้งหมดไม่เข้ามาเกี่ยวข้องให้เป็นอารมณ์ของใจนอกจากความเพียรได้พินิจพิจารณาและขณะที่จิตทั้งเราเป็นเพนนั่นอยู่ติดโดยสืบเนื่องต่อกัน เรื่องของสมาธิค,คือความสงบตัวนั้นเราไม่ต้องพูดคําว่าสมาธิไม่ไม่ได้หม,ม,มายถึงว่าจะเข้าไปอยู่เป็นอันเดียวไม่คิดไม่ปรุงอะไรเลยแต่เป็นความสงบที่ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรแม้จะคิดจะปรุงก็เป็นเรื่องอดัดเรื่องทำอยู่โดยเฉพาะตนเองนี่ก็เป็นสมาธิคือความสงบภายในตัวเองแต่ทํางานเพื่ออ,อดัดเพื่อทำหรือเพื่อแจ้ไข่ถอดถอนที่เหลือได้อยู่อย่างสบายสบายนี่เราจะพิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันเรื่องความเป็นความตายความทุกข์ความลำบาก ตามสัจธรรมนั้นก็จิตก็ตั้งหน้าตั้งตาทำโดยไม่ต้องมีความขี้เกียจมานำหน้าเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาสิ่งใดที่เราพิจารณาค้นคว้าอ,อยากรู้อยากเห็นซึ่งเป็นความจริงอยู่แล้วในจิตที่เรามม่งนั้นมันก็ต้องปรากฏขึ้นมามากน้อยโดยลำดับ จิตที่เคยมืดมนอนทก,การมาแต่ก่อนเราก็ไม่คาดไมฝันว่าจะมีความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมารู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นละในสิ่งที่ไม่เคยละนั่นก็ปรากฏขึ้นมาภายในจิตใจเพราะอาศัยสถานที่นั้นเป็นเครื่องส่งเสริมเรื่องภัยก็มีอยู่กับตัวของเราแล้วทำไมเราจะไม่รู้อะไรที่เป็นภัยสำคัญเนี่ย ว่าภัยจากช้างจากจะอะไรภัยจากช้างจากเสือจากขัดต่างๆมันนอกไปเสียนั่นเมื่อเวลาพิจารณาเข้ามาพิจารณาไอ้ภัยที่เกิดขึ้นภายในตัวเองมีร่างกายเป็นน้าใัรเป็นสําคัญความทุกข์ความลําบากนี่ก็เป็นภัยอันหนึ่งภัยสําคัญก็คือกิเลสที่เสียดแทงจิตใจอยู่ตลอดเวลานี้เป็นภัยอย่างยิ่งภัยอันนี้เป็นภัยเรื้อรังไม่มีเวลาจะหายได้เลยถ้าไม่มียาธรรมโอสถอันสําคัญเข้าไปแทกจนกระทั่งว่าให้หายขาดไปได้จะไม่มีวัน หายจากไทยอันนี้เลยนี่จิตก็ต้องในพิจารณาวันคืนปีเดือนเป็นเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้นไม่เห็นมีอะไรสำคัญสำคัญที่สัจธรรมซึ่งมีอยู่กับตัวปิดจิตปิดใจให้มืดมิดปิดนานี่ก็เพราะสัจธรรม โดยที่เราไม่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นสัจธร,รรมเมื่อเราพิจารณาเห็นเป็นสัจธร,รรมคือความจริงล,ล้วนทุกสิ่งทุกอย่างไปสิ่งนี้ก็เปิดเผยไปตามความจริงของเขาคือเป็นความจริงอยู่เช่นนั้นเนื่องจากใจได้เห็นความจริงจากสิ่งนี้แนะ่ถอนตัวเข้ามาสู่ความจริงของตัวเองติดพ็ะสงฆาา์ถาเผยอะไรเป็นกิเลสเราอ่านในคัมภีร์บาลาน ตำลับตำลาอ่านมาถะจนพอเพราะากิเลสกิเลสคือความเศร้าหมองสิ่งที่ให้เกิดทุกข์แก่สัตว์ชื่อกิเลสไม่เกิดไม่ทําให้เกิดทุกข์ตัวกิเลสจริงๆนั้นทําให้เกิดทุกข์ได้และตัวกิเลสจริงๆคืออะไรนี่อยู่ที่ไหนสุดท้ายก็มารวมอยู่ที่ใจนี่แหละเป็นภาชนะของส,งสกรปรกสิ่งสกรปรกโศมมทั้งหลายเหล่านั้น จึงต้องพยายามชะล้างสิ่งเหล่านี้ออกทำอันเป็นคู่ควรแจใจยอย่างนี่เข้ามาแทนที่โดยลําดับลําดับขับไล่สิ่งที่สกปรกน,นั้นออกไปด้วยสติด้วยปัญญาศรัทธาความเพียวพิจารณาให้เห็นความจริงที่มีอยู่กับตัวทุกคนไม่มีอะไรบกพร่องความทุกข์ความหมากเห็นประจักษ์อยู่ทั้งวันทั้งคืน ในร่างกายก็แสดงให้เห็นอยู่จิตที่ไปรุ่งกับสิ่งใดก็ปรากฏเป็นความทุกข์ขึ้นมาภายในใจก็รู้อยู่เห็นอยู่นี่หละภัยมีเท่านี้เป็นสําคัญพิจารณาสร้างปาช้าขึ้นด้วยตัวเองนี่หละ่ะมันดีคือสร้างปาช้าขึ้นมาพิจารณาให้เห็นชัดเจนในเรื่องปาชา้าคือความตายให้พิเดสร้างให้มันไม่สิ้นไม่สุด ให้เราสร้างด้วยปัญญาของเรามาป่าช้าอยู่ที่ไหนมาอยู่ที่เราเอากําหนดลงให้เห็นชัดเรื่องป่าชา้ามีอะไรตายจริงๆเหรอดูลงไปกลัวกันนักกันหนาในโลกกระชาญนี่กลัวแต่เรื่องตายใครมาบอกให้กลัวไม่มีใครบอกมันก็กลัวเองไม่มีต้องไม่ต้องตัง้งโรงเรียนสอนกันเรื่องความตายตัดโลกรู้กันกลัวกันทั้งนั้นทำไมยิ่งต้องกลัวกันโดยไม่ต้องพร่ำสอนกัน ตัวเราเองก็เช่นเดียวกันทําไมกลัวแล้วเรียนที่นี่เรียนเรื่องความกลัวตายให้รู้ว่าอะไรมันตายแน่มันถึงได้กลัวกันนั่งหนาแล้วมันตายจริงๆเหรือเรียนลงไปให้เห็นเหตุเห็นผลของมันดูธาตุสี่ดินน้ำลมไฟจะพ่อยิ่งร่างกายของเรานี่รวมอยู่แล้วในเป็นธาตุสี่ธาตุดินคือส่วนที่แข็งแรงในร่างกายนี้ท่านเรียกธาตุดินน้ําเราก็ทราบแล้วว่าน้ําอะไรมีอะไรบ้าง มีน้ำลายเป็นต้นลมไฟมีอยู่ในนี้อะไรตายเอาแยกออกไปให้เห็นปัจฉาของสิ่งเหล่าน,นี้จริงๆถ้าว่าสิ่งนี้ตายจริงๆแล้วมีปัจฉะจริงแล้วดูเวทนาตายแล้วที่เผาศพของเวทนาอยู่ที่ไหนสัญนยาเวลามันดับไปแล้วมีสถานที่เผาันอยู่ที่ไหนสังขารเวลามันดับไปแล้วสถานที่เผาศพมันอยู่ที่ไหนดินญาเวลามันตายแล้วสถานที่เผาศพมันอยู่ที่ไหน ร่างกายของเรานี่เวลาตายแล้วสถานที่เผาศพจริงมันอยู่ที่ไหนเผาลงไปนั้นมันก็เป็นดินนั่นพ็เผาดินเฉยๆนั่นอะไรแล้วจิต่ะสถานที่เผาศพของจิตมีอยู่ที่ไหนไม่มีคนน่ะมันเห็นตามความจริงเราอย่าคาดเฉยๆที่แรกก็ต้องคาดดูซะก่อนเพราะยังไม่ชำนาญ คาจนเข้าถึงความจริงแล้วความค่าหมายก็หายไปไม่มีอะไรที่จะจริงยิ่งกว่าความจริงไม่มีอะไรที่มีน้ำหนักยิ่งกว่าความจริงลบล้างความจำปลอมได้หมดนี่เราเรียนนิชานี่เราเรียนเพื่อถึงความจริงจริงให้ถึงสถานที่ว่าอะไรตายแน่เมื่อมันชาติพานในจิตใจว่าไม่มีอะไรตายนอกจากความสาคัญของจิตที่หลอกตนมาเป็นเวลานานนี้เท่าน,านั้นและผู้นี้น่ะผู้หลอกแต่ผู้นี้น่ะเป็นผู้กลัวและผู้นี้น่ะเป็นผู้ทุกข ถ้าสีดิน้ำลงไปเขาไม่มีความหมายเขาไม่ทราบว่าเขาเป็นทูกแต่ผู้ที่หลอกตัวเดงนี่แหละเป็นถูกเรียนให้รู้ที่เรียนอาสาว่าอ้าวพวมันสลายลงไปอีกจริงๆแล้วกมันมีนมามันมีป่าชาเหมือนกันเพราะมันเกิดึ้นจากใจเป็นความสัมพันธ์อันหนึ่งๆที่เกิดขึ้นมาจากพันจิตเรียนเข้าไปให้ถึงจิต แยกดูธาตุดินน้ำลงไปปกติก็เป็นธาตุยู่เช่นนี้สลายลงไปก็เป็นไปเป็นธาตุยู่เช่นนั้นจิตเวลาหลงก็เป็นธาตุมนโนธาตุยู่เช่นนี้เวลารู้ก็เป็นมนโนธาตุยู่เช่นนี้เป็นแต่เพียงว่ารู้ด้วยความบริสุทธิ์ตามหลักธรรมชาติของตนจริงๆในรู้ในมีความแปลกความหรือมีความรุ่มหลงแฝงอยู่เนี่ยผิดกันเท่านั้น่เี่นจะว่าเรียนความต่าง ความตายอยู่กับเราเรากลัวอะไรเรียนให้ร,หรู้ให้รู้เรื่องของความกลัวเมื่อรู้ชัดเจนแล้วความกลัวก็หายไปอะไรมันไม่ตายดังที่ว่านั้นมันเป็นเพราะความสําคัญความสาคัญก็ต้องถือเป็นค่าสิดต่อเราพ้าโกหกเรานี่วเราจะทนเชื่อความสาคัญนี้อยู่เหรอถ้าปัญญาได้จับลงไปจับลงไปพิจารณาลงไปแล้วสิ่งเหล่านี้ก็สลายไปอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรมาหรอกเหลือแต่ความจริงนื<ม>เ,เดียวเรียนวิชาธรรมเรียนเรื่องของเราเรียนอย่างนี้ไม่มีอะไรที่จําเป็นยิ่งกว่าเรื่องของเราเพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบอะไรสะเทือนก็สะเทือนเราเป็นทุกข์ขึ้นกับเราเมื่อเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่สะเทือนจิตใจไม่หวัน่นไม่ไหว เป็นทมทั้งดวงที่ว่าที่เลสมี่แต่ชื่อน่นตัวที่เล็กอยู่ที่ไหนก็ยังที่ว่าเนี่ยตัวหลอกนั่นแหละคือตัวที่เล็เราจะเข้าใจว่านั่นเป็นเราเลยถ้าเราเข้าใจนั่นเป็นเราแล้วก็หลงเชื่อมันอีกเราเราหลอกเราแล้วเชื่อเราเรื่อยๆไปหาที่ยับยั้งไม่ได้มืนกระต่ายตื่นตูม ทางก็ตายตื่นตืองก็เป็นคติได้ดีนอนหลับนอนฝันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรลมพัดมาบ้างถูกตารหล่นลงมาถูกการตาลตกโป๊บางมาเอาอมลงมาของนั้นก็าาตายแต่สะด,ดุ้งทั้งหลับโดดวิ่งเลยตัดตัวน้นถามวิ่งอะไรก็บก้าถลม่มฟ้าถล่มไป พวกที่หลงตามมันก็วิ่งไปขาหักแค่หักก็ไม่ถอยแล้ววิ่งไปคลานไปจนกระทั่งไปถึงพระยาราชสีห์พยาราชสีตว,วาดขู่วิ่งอะไรวะกะว่าฟาถล,มาาาลมม่มใครว่าฟาถล่มแล้วถามหาความจริงจริงฟาถล่มยังไงใครเป็นคนว่าก,ก็มาจนกรอบคือเจอ้ากระต่ายไล่ไปดูไปดูที่ไหนได้มีมตูมลูกหนึ่งมันหล่นอยู่ตรงนั้นมันถูกก้านตาลหล่นลงมา แน่นั้นก็พวกสัสตว์ที่ตื่นหลงตามกระต่ายก็เจ็บแฉ่งเจ็บขาขาหักไปมันมีเยอะเนี่ยกระต่ายตื่นตุมจะคืออะไรก็คือเราตื่นเรื่องความแต่ความเจ็บความตายหลงไปเรื่อยๆว่างถ้าทิ้งพระพญาราชสีก็ได้แก่ปัญญาถ้าทิ้งหมาซถึงพูดเป็นเจ้าของทมก็คือศาสนาผู้สอนทมส,สอนความจริงลงมา ให้พิจารณาทำความจริงนี้จริงทั้งหลายที่จอมปลอมขึ่งหลอกกันมาเป็นเวลานานาน,นั้นมันจะหายไปพูดง่ายๆเอาอย่างนั้นเพราะบรรดาผู้ที่รู้ตาความจริงทั้งหลายเรื่องความหลอกเหล่านี้จะหลอกไม่ได้ดังพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์ท่านไม่หลงในเรื่องความเป็นความตายพวกเราเนี่ยพวกก็ตายตื่นตุน้มจึงต้องให้เรียนฟังพระพุทธเจ้าเหมือนพระยาราชสีคูบังคับให้กลับขึ้นมาดู ้นเหตุที่ว่าฟาถล่มมันถล่มจริงหรือเนี่ยขึ้นมาดูเรื่องความตายมันตายจริงหรือนะตูเนี่ยเอาค้นหาอะไรมันมันตายมันจะจะเห็นมันกากมะตูมหล่นอยู่เท่านั้นแหละมะตูมหล่นคืออะไรก็คือความจริงมันอยู่ตามธรรมชาติของมันเท่านั้นเล่าตื่นเลยเถิดแหงสว่างในผู้ที่หลอกจริงๆคืออะไรมันก็คืออวิชชาเนี่ย ออกมาจากอวิชาจริงๆค้นดูพานาจิกจนละเอียดละออแลก็รู้กันที่นั่นสนัดปัดทิ้งกันที่นั่นเหลือแต่ธรรมชาติรู้ล้วนๆนั่นแหละคือความจริงอันสุดส่วนความบริสุทธิ์โดยทิ้งเชิงเรื่องก็ตายืื่นตัวหมดไม่มีอะไรเหลือเลยอืม นั่นแหละพยาและฤาสีหมายถึงปัญญาถ้าหมายถึงของเราโดยเฉพาะก็หมายถึงปัญญา,า,าศาสนาก็หมายถึงศาสตร์องศาสดา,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 าประกาศสอนโลกเรียนให้มันถึงความจรงิงเพราะความจริงมีอยู่กับทุกคนความจอมปลอมก็มีอยู่กับทุกคนจึงไม่หลงกันมาเรียนให้เขาถึงความจริงแล้วไม่หลงดีนะก็ู่สบาย ความเป็นความตายก็สักแต่กิิยาที่มันผ่านไปผ่านมาเกิดติดตามสมมุติว่าเกิดอตายแค่มีแต่รวมกันเข้าเป็นส่วนผสมแล้วก็สลายตัวลงไปรวมเข้าสลายลงไปนี้เท่านั้นไม่เห็นมีอะไรแตกขึ้นไานั้นไปถ้าใจรู้เสียอันเดียวเท่านั้นรู้ทั้งตัวรู้ทั้งเงาแล้วมันก็มีปัญหาอย่างแบบตาบอดทำช้างมันถึงยุ่งอะ ปกเถียงมนีตลอดเวลาภายในตัวเองนั่นแหละถ่ายเข้าถึงความจริงแล้วก็ช้างโวเดียวนั่นแหละพอถึงความจริงแล้วก็มีทมแท่งเดียวภายในใจหายความตื่นหนกตก,ตกใจอะไรเรื่องกระตายตื่นตุ้มมันหมดโลกผตาจะมีอะไรมัง่งมากมายกายกองขนาดไหนไม่ตื่นไม่เต็นเห้นจะตามความจริงทั้งหมดที่เรียกว่าโลกวิถีเนี่ยถ้านรู้แจ้งโลกโลกมันเป็นยังไงร,รู้แจ้งชัดเจนมัน เป็นสภาพอย่างไรรู้แจ้งชัดเจนมันหมดโลกบิถูเป็นไปได้ทั้งสาวกเป็นไปได้ทั้งพระพุทธเจ้าแต่พระเจ้ายังมีพิสดารกว้างขวางมากยิ่งกว่าสาวกอีกมากมายเราก็ให้เป็นโลกวิทูในตัวของเรานี่รู้แจ้งหงจริงในโลกแห่งขันนี่ชัดเจนมันม่หลงขันมันม่ยืดขันรู้ตามความจริงของขันแล้วก็ไม่มีอะไรเต็มใย ทุกจะเกิดข,ขึ้นมากน้อยเอาเกิดขึ้นความจริงมีไงก็แสดงขึ้นผู้ที่รู้จะรู้จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายนะฮะถ้แล้แต่ก็ฉลายถ้าทนไม่ได้ก็ไปผู้ทนผู้ทนได้หรือผู้อยู่ได้จะอยู่ก็จิตนั่นเองเป็นผู้อยู่เพราะไม่ผู้นี้ไม่ใช่ผู้สลายสิ่งที่ใดไหนที่ทนไม่ได้ก็สลายไปผู้ที่ทนได้ถ้าพูดถึงวาฐานะว่าทนนะแต่นี่ไม่ได้ทนมันจริงคือรู้อยู่อย่างนั้น อะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะดับไปก็รู้อะไรจะสุขจะทุกข์ก็รู้เมื่อหมดปัญหาในเรื่องความสุขความทุกข์ที่เป็นส่วนสมมุติแล้วมันก็หมดปัญหาภายในใจิตใจคือไม่รับทราบไม่ดุ้งเดืองวุ่นวายต่อไปถ้าหลักที่ทันว่าประมังสุขขังเราจะไปหาประมังสุขขังที่ไหนทำจิตให้บริสุทธ์เท่านั้นมันก็ประมังสุขขังอยู่ในนั้นอันนี้จะเป็นชื่ออันหนึง่ง ท่านใ้ชื่อปรมังสุขขังเมื่อถึงที่นั่นแล้วจะว่าปรามังนี่ปรมังไม่มีปัญหาอะไรให้รู้เหมือนอย่างเรารับทานอิ่มลำต้ำลานังนะแต่ประกาศด้วยประกาศว่าเราทานอิ่มแล้นนะก็ถามันไม่มีปัญหาเพราะรู้อยู่ใน่านในขันตัวเองนี่อะาจะกว้างขังกว่ามหาสมุิมหานิยมซึ่งให้จิตแบบเรียนไหวนี่มากมายกายกอง อันนี้แหละกว้างกว้างที่ตรงนี้ถ้าเรียนจบที่ตรงนี้แล้วก็แคบนิดเดียวในแหวกว่าเป็นันว่าเลิกกันกับที่เคยพูดกันว่าป่าชาทํา,ทาเกิดแก่เจ็บตายมปัญหากัานตรงทั้นั้นะวันนี้แสดงตรงนรู้สึกด,ดีหน่อย <laughs>